สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับช่อง
คู่จีพี่น้องเช่นเคยครับ
เย้ <laughs> แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมกัน โดยเกมนี้นะคะ มีชื่อว่าเกมหนึ่งร้อยบาทค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่คุณแม่สร้างขึ้นมานะคะ
หนึ่งร้อยบาทตั้งจี้ดิหนึ่งร้อยบาทจะซื้ออะไรได้บ้าง
เกมหนึ่ง เกมหนึ่ง ก็เกมหนึ่งร้อยบาท
อุ้ย
เกมหนึ่งร้อยบาทนี้นะคะ มีกติกาคือ แม่นะคะจะเขียนไว้ว่าต้องการจำนวนของที่มากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ ซึ่งมิกิกับม้าจะซื้ออะไรก็ได้นะคะ ในจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท แล้วมาดูกันค่ะว่าใครจะชนะใครจะแพ้ บทลงโทษของคนแพ้ก็ โหดนะคะ เปรี้ยวๆ <laughs> เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลย
ทางนี้เราก็มาถึงเซเว่น อีเลเว่นแล้ว
เย้ ไป ไปดูกัน
อันนี้มีซองข้างใน แค่นี้หนึ่งอันก็สิบกว่าอันแล้ว ตอนนี้เราผ่านมาถึงที่ห้าสี่สิบห้าแล้ว
แป๊บเดียวห้าสิบแล้ว ห้าสิบแล้วอะไปหาห้าบาทดีกว่า หกสิบ เราเลขโดดดีกว่า เลขนี้ดีกว่า เลขคู่ เลขคู่
ไปเก้าสิบหกบาทครับ
นี่คือเงินทอนใช่ไหม
ใช่เหรียญทอง
ของน้องมาร์กล่ะ
เหรียญทองแท้เลยอะเนี่ย
น้องมาร์ค
ว้าว
ได้นะ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าได้เท่าไหร่
เฮ้ยเดี๋ยว แค่นั้น
Yes sir.
ไม่ใช่โบลมองโบลช่างตรงนั้นเลยเหรอ
ไม่เอา ต่อหน้า
ขอให้เป็นจำนวนมากกว่าด้วยเถอะ คุณบจี้
นับนับ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
ห้าชิ้น
สิบเท่าไหร่นะ
สิบห้า
สิบห้าแล้ว
เก้า
เก้าละ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อุ้ยข้างในไม่ต้องนับใช่ไหม
ไม่ต้อง
ไม่
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบเอ็ดแล้วอะไรอีก
ไม่มีหรอกนะ
ทั้งหมดมีกี่ชิ้น
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดชิ้นโอเค
ขอให้เป็นจำนวนมากกว่าด้วยเถอะ
อ่ะเก็บของน้องมาร์คไป
ที่ใจแป้วแล้วอืมนับจ้ะ
นับนะคะ
หนึ่ง สองมา สาม สี่ ห้าหก
เท่าไหร่นะคะ
เจ็ด
ของมิกกี้มีกี่ชิ้น
เจ็ดค่ะ
ไม่ใช่หรอ
เจ็ด
อันนี้คือคำตอบ
ใจหวิวอะ
อันนี้คือคำตอบ เอาเร็วๆใครจะเปิด
เปิดเลยจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแล้ว
เดี๋ยวให้เสร็จก่อน
ใครแพ้ ทำโทษอะไร
อีไอ
ถ้าพูดเองจะพูดแล้วต้องมาใส่ซับอีก ถ้าใครแพ้นะคะเราก็จะได้กินมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ อืม
มีรสชาติ
เปิดดูให้กล้องก่อน
อ่ะเปิดยัง
นี่เหรอ
กับหัว
อ้าว
อ่ะ
ใจหวิวมากเลย ดูเลยนะคะ
ใครชนะ มาร์คชนะ เจ้
เจ็ดคูณสามยี่สิบเอ็ด
คอนเทนต์วันนี้เป็นยังไง
ก็ ก็แค่มะม่วงหาวเองเออ คนโบราณเขากินได้เยอะแยะทำไมเราจะกินไม่ได้
เตรียมตัวไปนรก
ว่าแล้วว่าต้องมากกว่า ครั้งนี้ที่เจ้แพ้เองเพราะเจ้อ่อนหรอก
เจ๊รู้ไหม นิสัยเดิมของเจ๊อะคือนิสัยแบบซื้อของน้อยมาก
ไม่ยอมโดนลงโทษเหรอ
เหมือนเจ๊ต้องโดนอะไรคะ
มันตก
อะไรก็งง
โทรหาป๊าป๊าช่วยด้วย
ป้าทำอะไร
ป้าเลยแกล้งคืนอีก
โดนลุมช่วยด้วย
ตัดปากไปแล้วนะจับปากเนี่ย ระวัง
ไปได้ห้องโทษของเรา
คือ
มะม่วง ไหนว่าจำได้ไง
พอเดาโห
มะม่วงหาวมะนาว
กี่ลูกดีนะ
ทั้งหมดนี่แหละเอ้
โอ้เยอะเกิน
ยเราไม่ เราไม่
เจ๊เตะมามาจำได้
ไม่ใช่ แม่ตั้งไว้แต่ต้นเกมป้าว่าถ้า หยิบมากี่ชิ้นก็กินไปเท่านั้น
ค่ะ
อุ้ยเจ็ดชิ้นไม่เอา
อ่ะลดให้สองลูก
ฮะ รีบๆเถอะ จะไปยากอะไรก็แค่มะม่วงหาวมะนาว
อ่ะดูสีหน้ากัน
ลืมไหม
ห้าชิ้นนะ
สอง
ห้า ห้าไม่ใช่หรอแม่
สองลูกเพราะเรา
เคี้ยวไหมอะ ต้องเคี้ยวไหมอะ
เขียว
ก็ต้องควรต้องเคี้ยวไหมอ่ะไว้ติดคอนะ
แล้วที่จะตายหก
ทำหน้า
มันมีเม็ดด้วยนี่
เหรอไม่ไม่รู้อะ
ได้กินไปแล้ว
ไม่รู้อะ
ตายแน่
เอาบ๊ายบายเลยบ๊ายบายดีกว่า
ทำตายแน่
จบแค่แค่นี้
เลยค่ะบ๊ายบายครับ
<laughs>